สำหรับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำล้อหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ หมูหนุ่ม กำลัง เจาะรู สิ่งที่กำลังตัดอยู่นะครับเป็นรองเท้าฟองน้ำนะฮะ ซึ่งเราเอาเศษขยะมาทำเป็นล้อหุ่นยนต์ฮะ ซึ่งจากผลปีที่แล้วปรากฏว่าใช้งานได้ดีมากครับ ปีนี้เลยทำอีก2ล้อนะฮะ ตัวนี้ก็ยังเหลือขั้นตอนของการเจียล้อนะครับ ตอนนี้เราใส่ไปที่ ส่วนของล้อแม็กแล้วนะครับ ประกบกัน2อันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเจียขอบด้านข้างนี้นะครับ จะเจียส่วนของขอบข้างออกนะฮะ โดยการใช้สว่าน แต่ว่าเราให้ ได้2ล้อพร้อมกันนะครับ เพราะว่าจะได้ขนาดล้อที่เท่ากันเลย สำหรับล้อก่อนที่เราจะเจียด้านขอบข้างออกนะครับ เราก็ ใช้คัตเตอร์นะครับ ปาดตัดไปเรื่อยๆนะฮะ เอาให้มันง่ายต่อการเจียนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนียนนะครับ
8-2 นะครับนำห่างพม่าครับเกมนี้ 6 คะแนนนะครับ นะครับเป็นจังหวะของเกมที่ไทยนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่ครับ ไทยเสิร์ฟครับเอาครับเกี่ยวไม่ได้ ฟาดครับ โด่งมายังเกี่ยวไม่ได้ ต้องแก้ไขครับ ข้ามโค้งลงไปที่แดนพม่าตั้งครับแล้วก็ฟาดลงมาแม่ต้องให้แต้มนี้เขาไปเลยครับตัวที่ลงมาใหม่ครับตินตาโซนะครับของพม่า
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเจียแล้วฮะ เราใส่สว่านลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้ใส่เป็นแกนล้อนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ เป็นเลื่อยตะไบเหล็ก เลื่อยตัดเหล็กนะฮะ มันจะได้เป็นซี่ เพราะมันจะได้ตะไบง่ายนะฮะ แต่ถ้าเราใช้คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ หน้าคัตเตอร์จะเป็น เส้นตรงนะฮะ มันจะตัดยาก เราต้องใช้เป็น ลักษณะเป็นไฟฟันเลื่อยนะฮะ
2-0 เพียงครับทีมไทยครับกับพม่านะครับ
โอ้ไปทางนู้น เอ้ย ทางนี้อ่ะ ทางนี้กับทางนี้อ่ะ ผลจากการเจียเมื่อกี้นะฮะหนุ่มโชว์หน่อยสิ ก็จะกลมมากขึ้นนะครับ เอาลองเทียบกับของเดิมดูสิ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้สวยเหมือนกันแล้วก็จะได้ขนาดที่เท่ากันนะ
หมุนนำนะครับ10-6นะครับช่วงผ่านของเนียนยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ผ่านเลยนะครับผ่านไปอยู่ที่4หมัด